นี่จ้าขั้นตอนแรก ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ บักพริกผงข้าวคั่ว น้ำปลาจ้า นี่ เทลงไปจ้า แล้วก็คนคนให้มันเข้ากัน นี่จ้า ก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันเด้อจ้า เสร็จแล้วมันก็สิเอาปลาไอ้เทลงไปใน อ่า นี่จ้า บักม่วงที่แมวเตรียมไว้จ้า นี่ จ้า เทส่วนผสมลงไป คนบัดเนี่ยจ้า อืม สีสัน น่ารับประทานมากจ้า เราก็ต้องคนให้มันเข้ากันกับเนื้อบักม่วงเด้อจ้า นี่ นี่จ้า อืม ไม่อยากสิบอกว่าเราใส่น้ำตาลปี๊บเฮ็ดเด้อจ้า แบบน้ำมันฉ่ำๆมากเลยจ้า เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน อืมจ้ะ ค่ะ ต้องนี่หวานจักหน่อย ใส่น้ำปลากันจ้า เอาน้ำปลาใส่ในถ้วยอันนี้ เพราะว่ามันยังมีเหลืออยู่ ให้มันได้พามุ้งออกมา นี่ อืมแซ่บจ้า นี่จ้า เราก็เทปลากรอบลงไป เราก็มาคนปลากรอบให้มันเข้ากับบักม่วงเด้อจ้า นี่ โอ้ย น้ำลายแตกจ้า ผู้ใดอยากกินก็เชิญเด้อ เชิญเด้อ เชิญเด้อจ้า นี่ เป็นจั่งใดจ้า สีสันอาจบ่ค่อยจะจัดจ้าน แต่ว่าเผ็ดเด้อจ้า เพราะว่าบักพริกกับคุณยายคนนี้แบบเพิ่นเผ็ดแรงจ้า อืม มาบัดนี้จ้า ถึงขั้นตอนการกินแล้ว ใส่ช้อนบ่ถนัดจ้า บ่สมเลยจ้า แม่ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ด้วยจ้า คลิปกินบักม่วงของมากอะแค่นี้ล่ะจ้า ขอตัวไปกินก่อนจ้า สวัสดีจ้า